ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ ใบกลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะส่วนด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นหนังสีดำเนาะแล้วก็ตัวนี้สายกระเป๋าเขาสามารถถอดออกได้ทั้งสองข้างนะคะ ลูกค้าสามารถทำเป็นแบบกระเป๋าสตางค์กระเป๋าถือ ไปแบบ ไปไหนก็ได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากถือก็สามารถต่อสายสะพายเนาะแล้วก็สะพายข้าง สะพายข้างแล้วก็ประมาณนี้นะคะ นี่ใบเขาเล็กๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จุของได้เยอะอยู่ ถ้าเกิดแบบว่าลูกค้าใช้แค่ใส่ตังใส่บัตรใส่โทรศัพท์นะคะ ใบนี้พอแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กันนะ ด้านในของใบนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะเป็นหนังดำนะ ตรงกลางตรงนี้เขาก็จะเป็นหนังดำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนุ่นเอาออกให้ดู โอ้โฟมเยอะอีกใบนี้สักครู่ นี่นะคะ เขาก็จะเป็น ตรงกลางนะคะ จะเป็นช่องโล่งๆนะคะแล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้4ใบฝั่งนี้4ใบนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กด้านหลังให้ตรงนี้อีก1ช่องนะคะ ส่วนช่องซิปด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็สามารถใส่เศษเหรียญหรือว่าใส่บัตรได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขาก็จะมีช่องด้านหลังให้อีกช่องหนึ่งคือช่องเขาเยอะมากนะคะ ใบนี้ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าสามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหมนะคะ คือบางคนก็อยากใช้แบบเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ อันนี้นุ่นใส่ช่องเล็กๆด้านหลังนะ พอดีนะคะ พอดีนะไม่แบงค์พันแบบพื้นที่ยังเหลือ เพราะว่าใบนี้เขาใหญ่อยู่ อุ๊ยเอาไม่ออก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดของใบนี้กันนะ ความยาวเขาประมาณ8นิ้วนะคะ ความสูงเขาประมาณ4นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ประมาณ1นิ้วนะคะ ก็อาจจะวัดคลาดเคลื่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ใครสนใจลองดูนะคะ